สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถบ้านสวยๆ คันนี้เพิ่งเข้ามานะ ลูกค้าเอามาขายที่ร้านนะ สวยกิ๊บเลย ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะครับ เป็นรถยอดนิยมที่ทาง Exclusive Motors ขายดิบขายดีตลอดนะครับ ก็คือ Toyota Fortuner นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะ เป็น สองจุดสี่ วี แต่ไม่ใช่ สองจุดสี่ วี ธรรมดา เพราะเป็นตัว สองจุดสี่ วี ที่ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ Sigma โฟร์ นะ จริงๆ ตัวนี้ต้องบอกก่อนหายากเหมือนกันนะ ตลาดใหญ่ๆเนี่ยก็จะเล่น สองจุดสี่ ขับสองอะซะเยอะ หรือไม่ก็จะเป็นเครื่อง สองพันแปด ขับ สี่ ไปเลย ตัวนี้คือ สองจุดสี่ ขับ สี่ ที่ทางโตโยต้าเนี่ยแทรกเข้ามาเพื่อสำหรับเอาใจสายลุยโดยเฉพาะด้วยเหมือนกันนะครับ สองจุดสี่ ขับ สี่ คันนี้เนี่ยเป็นบอกกันเป็นรถบ้านมือเดียว สีสวยนะ สีดำกิ๊บอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญประวัติดีเจ้าของเดียวนะ เอามาขายที่หน้าร้านเราเลยเนี่ยนะครับ รถคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยว่าจุดโดดเด่นมีอะไร เพราะมันเป็นตัว Minor Change แล้วด้วยนะ Minor Change รอบแรกปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปีนะ และตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด แท้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบที่เราเห็นคุ้นเคยกันนะ ไฟหน้าแบบ bi-beam แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light ตามสไตล์อยู่แล้วนะครับ ขลิบด้วยขอบโครเมียมนะ ไล่มาถึงกระจังหน้าเลยขนาดใหญ่นะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็โลโก้โตโยต้าสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ มีโครเมียมแทรกให้ด้วย สวยหรูหรานะ ตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้ว ล้อแม็กนะ ตัวนี้ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วจากโรงงานให้เลยแบบ two-tone สวยงามนะครับ และที่สำคัญนะครับ ยางคันนี้นะครับ เป็นยาง Dunlop ปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะ คือเรียกว่าเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะ ยางก็ ยี่สิบเอ็ด นะ ล้อแม็กสวยกิ๊บแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างตัว Minor Change ให้สังเกตอย่างหนึ่งก็คือบันไดข้างนะครับ บันไดข้างเนี่ยเขาจะเป็นบันไดข้างที่เป็นสีเงินนะ ถ้าก่อน Minor เนี่ยดูง่ายๆคือเป็นสีดำ ตัวนี้เป็นสีเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะดูล้อหลังก่อน ล้อหลังเนี่ยตัวนี้พอ Minor Change เสร็จจะได้ดิสเบรกหลังมาเลยเรียบร้อยนะ แสดงว่ารถคันนี้ได้เบรกสี่ล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะ อันนี้ถือว่าโอเค เรื่องความปลอดภัยสบายใจหายห่วงนะ ด้านหลังสปอยเลอร์อย่างที่เราเห็นนะฮะ สปอยเลอร์ฝาท้าย ไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็คิ้วโครเมียมเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner อยู่แล้วนะครับ ไล่ตั้งแต่เสา A มาจนถึงประตูท้ายนะ สวยงามอย่างนี้นะครับ ไฟหลังเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ สวยงามนะครับ พร้อมกับตัวนี้นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังเนี่ยถ้าเราจะสังเกตดีๆ จุดที่แตกต่างก็คืออันตรงนี้นะครับ จะมีโลโก้ Sigma โฟร์ อยู่ อันนี้ไม่ได้มาแปะเองนะ อันนี้เป็น สองจุด จุดสี่ ขับ สี่ เขาก็เลยมีตัว Sigma โฟร์ อย่างนี้มาให้เห็นด้วยนะครับ โดยรวมเนี่ยผมบอกให้เลยว่าสวยงามแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่ารถคันนี้ยังกิ๊บเหมือนข้างนอกหรือเปล่านะครับ ด้านในนะนี่กุญแจกุญแจเราเห็นนะเป็นโลโก้ Fortuner แบบนี้นะเป็นแบบ Smart Entry Smart Key นะครับ เราก็ง่ายๆนะ กดปุ่มเปิดปิดล็อกตรงนี้แล้วก็เข้าไปได้เลยนะ สะดวกสบายมาก ข้างในอย่างที่เราเห็นพอเป็น สองพันสี่ นะ ข้างในก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวบ่งบอกว่าเป็น สองพันสี่ แต่ตัวนี้ขับ สี่ นะ เพราะเดี๋ยวจะมีจุดสังเกตให้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ภายในน้ำตาลเข้มตัดกระดำแล้วก็มีเล่น insert ด้วยพลาสติกพ่นสีเงิน สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างในเนี่ยสภาพดีนะ เบาะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าแปดทิศทางด้วยนะ เบาะหนังจากโรงงานนะครับ ที่สำคัญเบาะไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยสองตัวเลยนะ คู่หน้าด้านหน้าด้านนู้นนะ เดิมทีก่อน Minor Change เนี่ยตั้งแต่รุ่นล่างเนี่ยรุ่นท็อปเนี่ยยังเป็นเบาะแบบปรับมืออยู่ แต่ว่าตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปเนี่ยปีนี้ตัวปี สองพันสิบแปด แล้วด้วยตัวนี้นะฮะเบาะไฟฟ้า สอง ตัวเลยนะ ด้านหน้า ครบเครื่องนะครับ ออปชั่นไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนด้านในเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเลยนะครับ ด้านในนี่อยากให้เห็นเลยครับ รถมือเดียวปี สองพันสิบแปด วิ่งน้อยด้วยนะ คันนี้อ่านโลโก้สวยๆ Fortuner วิ่ง แปดหมื่นห้าพัน นะครับอ่าเราเห็นเลยนะวิ่ง แปดหมื่นห้าพัน โอ้รถอย่างนี้หายากนะ มือเดียวประวัติดีวิ่ง แปดหมื่นห้าพัน รถปี สองพันสิบแปด ปีนี้ประมาณสัก สี่ ปีแล้วกันนะ แปดหมื่นห้าพัน ปีละ สองหมื่น ด้านในอย่างที่เราเห็นนะครับก็ค่อนข้างจะหรูหรานะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำนะ ตัดด้วยกับหนังที่หุ้มเนี่ยสีน้ำตาล แล้วก็มีเล่น insert พวกเป็นแบบพลาสติกพ่นสีเงินนะแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ด้านหน้าคอนโซลหน้าตัวนี้ก็จะมีนี่ นี่หุ้มหนังอย่างดีมีโลโก้ Fortuner นะ เป็นแบบที่เก็บของเย็นนะครับ อันนี้ก็มีแอร์ช่องแอร์เข้าไปให้ได้ด้วยนี่เก็บของเย็นได้ นี่ลิ้นชักด้านหน้าขนาดใหญ่เลยนะครับ รวมถึงนี่นะครับหน้าจอหน้าจอตัวนี้นะคอนโซลกลางก็จะเป็นหน้าจอตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่งนะครับ สวยงามนะครับนี่มีระบบนำทางให้เรียบร้อยเลยนะครับ เรื่องการใช้งานไม่ต้องกังวลนะ อันนี้ยังใช้ ซี ดี ได้อยู่นะยังมีระบบ ซี ดี ให้อยู่นะ แล้วก็ระบบการใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะเราเป็น Audio เนี่ยก็สามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ตามปกตินะ Bluetooth เชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับพวก ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้สะดวกสบายมากนะครับ ด้านล่างลงมานะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ แอร์แบบ auto นะ อันนี้แบบ one zone นะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ที่จุดนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านด้านขวาเนี่ย ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มปรับนี่พัดลมแอร์ให้นะครับ แล้วก็เป็นสามารถเปิดแอร์ด้านหลังให้ได้จากปุ่มนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ดีมากนะ ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ส่วนด้านล่างนะ ก็จะเป็น power outlet ให้หนึ่งตำแหน่งนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ตรงนี้นะครับ มีนี่ระบบช่วยลงทางลาดชันนะ อันนี้มีให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะ และที่สำคัญที่สุดนะ ลืมไปไม่ได้ ตัวนี้เป็นรถขับ สี่ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเรื่องระบบการขับเคลื่อนอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นขับ สอง แบบ High ทู ขับ สี่ แบบ High โฟร์ หรือขับ สี่ แบบ Low โฟร์ แบบลุยทางทุรกันดารได้หมดเลยนะครับ อันนี้ครบเครื่องจริงนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นไม้ลายไม้นี่สวยงามเลยนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ลายไม้แบบด้านนะ สวยงามแบบนี้นะหรูหรา มีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งตรงนี้นะครับ ส่วนเกียร์ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์แบบเรียกว่ายอดนิยมเลย อัตโนมัติ หก สปีด ที่เลื่องชื่อของตระกูล Fortuner และ Revo นะครับ ก็สามารถ shift เป็น Sport Mode ได้ด้วยนะ แล้วก็นี่มี Paddle Shift ให้อยู่ที่คอพวงมาลัยให้ด้วยอีก อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีโหมดการขับขี่ให้ สอง โหมดนะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ด้วยนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นที่ตำแหน่งของปุ่ม Traction Control นะครับ แล้วก็ Auto Start Stop อันนี้ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นที่วางแขนนะ ในนี้ก็ถือว่าดีนะ ช่องเก็บของค่อนข้างใหญ่โตนะ โดยรวมจะบอกว่าอะไรกริบ <laughs> นะ จะบอกว่ารถสวยกริบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของพวงมาลัยกันบ้างนะ พวงมาลัยตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยสามก้านสวยนะ เนี่ยริ้วรอยไม่มีเลยนะ แม้กระทั่งลายไม้ก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะ สวยจริง เป็นแบบ multifunction นะ multifunction ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมเรื่องเครื่องเสียงนะครับ รวมถึง voice control แล้วก็ปุ่มควบคุมโทรศัพท์นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มควบคุมจอ multifunction display แบบนี้นะครับ มีข้อมูลต่างๆของรถให้เราเห็นดูหมดเลยนะครับ ไม่ว่าเรื่องของระยะทางที่เหลือ อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ มีเข็มทิศให้ด้วยนะคันนี้นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงอะไรต่างๆ ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างครบถ้วน ด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม cruise control มีมาให้ด้วยนะ อันนี้เต็มระบบเลยจริงๆนะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าอุปกรณ์ให้มาค่อนข้างครบถ้วน แล้วก็สภาพดีมากนะ ต้องบอกก่อนเลยสภาพดีมากคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเบาะหลังกันด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสวยงามไม่แพ้กันนะ ตัวนี้ผมลืมบอกไปเพราะเมื่อกี้อยู่ข้างหน้าไม่เห็น คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาติดตั้งพรมมาให้เรียบร้อยเลยนะ เป็นพรมแบบหมุดหมุดกระดุมเนี่ยนะฮะ ถือว่าโอเคนะ มีให้รอบคันเลยจนถึงที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะ ถือว่าโอเคมาก ด้านหลังอันนี้ให้เห็นก่อนเนี่ยสวย เปิดประตูมาก็เห็นไฟ แอล อี ดี อย่างเงี้ย Fortuner เขาเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะที่เขาให้ไฟแบบ แอล อี ดี มาอย่างนี้นะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังสวยงามแบบนี้นะครับ ห้องโดยสาร ข้างหลังเนี่ยเรื่องความสะดวกสบายก็หายห่วงนะ เพราะมีช่องแอร์ให้อีก สอง แถวนะ ด้านตรงแถวนั่งกลางแล้วก็แถวนั่งหลังอีกนะครับ แล้วก็ยังมีตัวควบคุมแอร์ให้ตรงนี้ด้วยนะ เป็นแอร์แบบสามารถปรับเปลี่ยนพัดลมแอร์หรือปรับแบบ auto ให้ sync กับอุณหภูมิด้านหน้าได้ด้วยเช่นกัน สะดวกสบายนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามีนี่ตามสไตล์นะ เอาใจคนนั่งหลัง มี power outlet ให้ หนึ่งตำแหน่ง มีนี่อันนี้ดีที่เสียบปลั๊กให้ด้วยนะครับ รวมถึงอันนี้นะครับเป็น hook อันนี้มีเป็น hook ให้ด้วยนะ อันนี้ใช้เกี่ยวของใช้อะไรได้สะดวกสบายเลยนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านหลังก็บอกเขาเลยว่าเหลือเฟือ นี่ผมนั่งให้ดูนะ legroom headroom เหลือๆเลย นั่งทางไกลๆก็สะดวกสบาย เพราะมีนี่ที่วางแขนให้ด้วย นั่งแบบโอ้สบายนะครับ เหยียดขายืดขาได้สบายนะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีก สองตำแหน่งตรงนี้ ครบเครื่องนะครับ ตามสไตล์รถครอบครัวคุ้มค่ามาก เราไปดูด้านท้ายดีกว่า ด้านท้ายเนี่ยอย่างที่เรารู้นะ เอกลักษณ์ Fortuner คือนี่ครับ ฝาท้ายไฟฟ้า เจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวนะ ตอนนี้หลายเจ้าทำแล้วล่ะ แต่ว่าเจ้าแรกที่ทำก็คือ Fortuner เนี่ยแหละนะเอกลักษณ์เขาเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะ อันนี้ผมพับให้แล้วนะ เป็นแบบแขวนนะครับ มีพรมมาให้เรียบร้อยรอบคันอย่างที่เราเห็นนะ เบาะพับแบบแขวนเนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าก็มีข้อเสียอยู่ก็คือพื้นที่อย่างที่เราเห็นเนี่ยมันจะกินพื้นที่ไปบ้างนะ ไม่เหมือนพวกหลายรุ่นที่เขาใช้วิธีพับกัน แต่ว่าที่ได้คือความสูงเขาเขาก็จะได้ อันนี้คือข้อดีเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากนะ เพราะขนของได้เยอะจริงๆนะครับ แต่ถ้าไม่พอก็พับเบาะแล้วแถวที่สองได้อีกนะ อันนี้โอ้โห เต็มพื้นที่เลยพันกว่าลิตรสบายๆนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเครื่องยนต์ของเขาด้วยเช่นกันนะ เป็นจุดขายเขาเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ รหัส สอง จี ดี นะ สวยๆ แบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ยอดนิยมของโตโยต้าอยู่แล้วใช้ใน r e v o ใช้ใน Fortuner นะครับ แล้วที่สำคัญนะ เครื่องตัวนี้เป็นดีเซล Common Rail ด้วยนะครับ อันนี้ดีมากเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะ สามร้อย กว่านิวตันเมตรนะ สบายๆ นะ เหลือเฟือ ประหยัดน้ำมัน ยุคน้ำมันแพง ตัวนี้น่าใช้ที่สุดนะครับ สองจุดสี่ เนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะราคาขายต่อไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องราคาขายต่อเขาเลยสบายๆเลยนะครับ Fortuner ราคาไม่มีตกอยู่แล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูเรื่องโครงสร้างกันนิดหน่อยนะ โครงสร้างอย่างที่เราเห็นเนี่ยรถผมไม่อยากจะบอกเลยคันนี้สวยกิ๊บจริงๆนะสวยมากๆเลยเนี่ยดูนี่ซีลสวยกิ๊บเลยน็อตเน็ตไม่มีรอยร่องรอยถอดเลยนะ โครงสร้างนี่คานสวยนะครับเพจสิบแปดแท้ด้วยนะ อันนี้ให้ดูนะ รถสวยจริง รถกิ๊บเลยอ่ะ อยากให้รีบเข้ามาจองเลยคันนี้นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคันนี้นะ รถอย่างนี้หาไม่ง่ายนะครับ สองจุดสี่ V Sigma โฟร์ ด้วยนะขับ สี่ เดี๋ยวเราไปดูราคาคุ้มไหม ราคาคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะรถคันนี้เนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าออกห้างเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทล้านห้าเอางี้แล้วกันล้านห้าทอนพันเดียว ตอนนี้ผ่านไป สี่ ปีเหลือเท่าไหร่มาดูกัน นะครับ นี่ สี่ ปีปุ๊บหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาท โอ้โห save ไป สี่แสนเต็มเต็มๆนะ save ไป สี่แสนเต็มเต็มๆเลยสำหรับรถคันนี้นะ คุ้มมากนะครับ แล้วก็รถประวัติดีแบบนี้ รีบเข้ามาจับจองเลยนะครับ ผมบอกให้เลยคุณช้านี่คุณพลาดอย่างแรงสำหรับรถคันนี้นะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะ ผมบอกให้เลย Exclusive Motor เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ท่านที่กังวลเรื่องของ warranty นะ เรามี warranty Fixman ให้นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น โลให้เลยนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ต้องการออกรถภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ รถสวยๆ มีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ